หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ สมาธิอยู่ที่ลมหายใจครับ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออกพนมมือลืมตาขึ้นสวัสดีครับ ประสานมือนะครับ หายใจเข้าดันขึ้นด้านบน ยืดดันแขนไปหลังใบหูครับ หายใจออกวาดแขนลงด้านข้างผ่อนคลายครับ หายใจเข้าประสานมือดันขึ้นด้านบนครับยืด หายใจออกวัดแขนสองข้างลงด้านข้างนะครับผ่อนคลาย อีกรอบหนึ่งครับหายใจเข้าดันขึ้น ยืด หายใจออกครับมือยังประสานอยู่ครับเอนไปทางซ้ายช้าๆยืดด้านข้าง มองเพดาน หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอนขวา ชำเลืองมองเพดาน หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกคลายมือบิดตัวไปทางซ้ายมือซ้ายวางด้านหลังมือขวาวางเข่า หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นแนบใบหูครับ หายใจออกค่อยๆพับตัวลง หายใจเข้าแขนขึ้น หายใจออกบิดขวามือขวาวางด้านหลังมือซ้ายวางเข่าครับ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้าแขนขึ้น หายใจออกผ่อนคลาย บริหารคอนะครับหายใจเข้าก้มหน้า หมุนไปทางซ้ายช้าๆออกเงยหน้า ขวา เข้าก้มหน้า ซ้าย ออกเงยหน้า ขวา เข้าก้มหน้า ซ้าย ออกเงยหน้า ขวา เข้าก้มหน้า กลับไปทางขวาครับ ออกเงยหน้า ซ้าย เข้าก้มหน้า ขวา ออกเงยหน้า ซ้าย เข้าก้มหน้า ขวา ออกเงยหน้า ซ้าย เข้าก้มหน้า พักสักครู่ครับ น้ำมองตรงครับ ยืดมือมาด้านหน้ากำแบกำแบกำแบครับ กำมือหลวมๆครับ หมุนข้อมือเข้าหาตัวเอง หมุนกลับทางครับ สะบัดนิ้วมือ ยืดแขนซ้ายไปข้างหน้าครับ แขนขวาล็อก แล้วบิดไปทางขวา หันหน้าไปทางซ้ายครับ กลับมาตรงกลาง เอาแขนพันกัน เป็นอีเกิลครับ หายใจเข้ายกศอกแล้วเงยหน้าขึ้น ยืดเยอะๆครับ หายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้าวางศอกไกลๆครับ ค่อยๆพับตัวลง หายใจเข้าดันตัวขึ้น หายใจออกคลาย ยืดแขนขวาครับ แขนซ้ายล็อกด้านล่าง บิดไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปทางด้านขวาครับ ค่อยๆกลับมาตรงกลาง เอาแขนพันกัน หายใจเข้ายกศอกเงยหน้าขึ้นครับ หายใจออกวางศอกวางหน้าผาก หายใจเข้าดันตัวขึ้นช้าๆ หายใจออกผ่อนคลาย มือแตะหัวไหล่ครับ ข้อศอกสัมผัสกัน หมุนหัวไหล่กว้างๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ หมุนกลับทาง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งวัดแขนไปด้านหลังครับมือประสานกัน หายใจเข้ายืดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้าค่อยๆวางหน้าผากลงนะครับแล้วยกแขนสองข้างสูง ค้างท่าไว้ยืดหัวไหล่เยอะๆ หายใจเข้าออก ผ่อนคลาย อีกห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดันตัวขึ้นช้าๆหายใจออกคลายมือครับเหวี่ยงแขนไปด้านข้าง รีแลกซ์ จากนั้นสองเท้าประกบกันครับ ยกเข่าขึ้นลงสูงและเร็ว มือกดเข่าลงครับยืดตัวหายใจเข้า หายใจออกบิดซ้ายกดไหล่ขวาลง หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกบิดขวา กดไหล่ซ้ายลง หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกบิดซ้าย หายใจเข้า ออกบิดขวา หายใจเข้า เดินมือไปข้างหน้าครับค่อยๆพับตัวลงยืดท้องยืดอกไปข้างหน้า ค้างท่าไว้นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมือเป็นถ้วยค่อยๆดันตัวขึ้นช้าๆเคลื่อนไหวนิ่มนวล ยกแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวางมือด้านหลังปลายนิ้วมือชี้เข้าหาตัวเองค่อยๆยกสะโพกสูง balance butterfly มองข้างบน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆลดสะโพกลงผ่อนคลาย ไขว้ขานะครับแล้วลุกขึ้นยืน สะบัดนิ้วมือหมุนข้อเท้า สองมือประสานนะครับดันขึ้นด้านบนยืดแล้วเขย่งเท้า หายใจออกลงผ่อนคลายครับหายใจเข้าประสานมือยืดเขย่งเท้า หายใจออกลง หายใจเข้ายืดเขย่งค้างนิดนึงครับสูงที่สุดแล้วเงยหน้ามองเพดาน ห้านิ่งๆสี่มีสมาธิกับตัวเอง สามเขย่งให้สูงที่สุด สองยืดแขนให้ตึง หนึ่งลดมือลงผ่อนคลาย หายใจเข้าแขนขึ้น หายใจออกมือซ้ายดันเอวไปทางขวาเอนตัวไปทางซ้ายเยอะๆดันไปครับแขนขวาแนบหู หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออก เอนขวา มือขวาดันสะโพกไว้นะครับ หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกเอนซ้าย ดันเยอะๆเอี้ยวตัวเยอะๆเข้าตรงกลาง ออก ขวา เข้า ตรงกลางออกซ้าย ค้างท่าไว้ครับห้า ลงอีกนิดนึงสี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกสลับครับ ห้า เอี้ยวตัวเยอะๆสี่ สาม สอง และหนึ่งหายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกผ่อนคลาย มือจับเอว ดันเอวไปข้างหน้าครับเงยหน้าอ่านหลัง backward หายใจเข้าตรงกลางหายใจออกพับตัวลง forward เข้า ตรงกลางออก backward เข้าตรงกลางออก forward เข้าตรงกลางออก backward เข้าตรงกลางออก forward อีกรอบหนึ่งเข้าตรงกลางออก backward ดันสะโพกเยอะๆขาเหยียดตึง มองไปหลังห้องเลยครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ตรงกลาง หายใจออกพับตัวลงมือจับข้อเท้า ท้องอกแนบต้นขาศีรษะจรดข้างงอข้อศอกลงไปครับ ก้มเยอะๆค้างท่าไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปลายนิ้วมือแตะพื้นยืดตัวหลังตรง flat back ห้า สี่ แอนหลังเยอะๆครับ สาม มองไปข้างหน้าครับ สอง หนึ่ง งอเข่าเล็กน้อย หายใจเข้าวาดแขนขึ้นช้าๆ หายใจออก ผ่อนคลายลดมือลง มือจับเอวครับ กางขากว้างเท่ากับสะโพกเหยียบเท้าแน่นๆ บิดเอวซ้ายขวาครับ บิดซ้าย บิดขวา บิดเร็วๆนะครับ โอเค จากนั้นกลับมาตรงกลางครับ หมุนเอวไปทางซ้ายครับ หนึ่ง กว้างๆ สอง เข่าไม่งอ สาม สี่ ห้า หมุนกลับทาง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ผ่อนคลายครับ ยืนที่หน้าเสื่อนะครับ พนมมือกลางอกครับ อ่า หายใจเข้ายกแขนขึ้น เงยหน้าแอนหลัง ย่อเข่าลง chair pose ไว้นะครับ หายใจออกพับตัวลง forward flat back ยืดตัว ก้าวขวา ก้าวซ้าย plank นะครับ วางเข่า อกและคาง วางหลังเท้ารวบขาชิด สไลด์ตัวขึ้น ยืดกระดูกสันหลัง ก้มหน้าครับ จิกปลายเท้า downward dog กดศีรษะลง เฉียงเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา งอเข่าขวาครับ ยกแขนขึ้น warrior one พนมมือมองนิ้วโป้ง หายใจออกวางมือครับ ก้าวเท้าขวา plank วางเข่า อกและคาง วางหลังเท้า สไลด์ตัวขึ้น ยืดกระดูกสันหลัง ก้มหน้าจิกปลายเท้า downward dog กดศีรษะลง เฉียงเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายครับ งอเข่าซ้าย ยกแขนขึ้น warrior one หายใจออกวางมือ ก้าวขาซ้าย plank วางเข่า อกและคางครับ วางหลังเท้า สไลด์ตัวขึ้น จิกปลายเท้า downward dog ค้างท่า downward